นายทีวีร่วมกับ Munk Production ความสวย ความน่ารักทำให้เธอโดดเด่น และความจริงใจ และอัธยาศัยที่ดีทำให้เธอได้รับการชื่นชม และนี่คงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ใครๆก็อยากร่วมงานกับเธอคนนี้ จนทำให้ชื่อของเธอคนนี้กลายเป็นพริตตี้อันดับหนึ่งของประเทศไทย ช่วงหน้ากับ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จของ สต๊อป ณัฐฐาสิริรำไพวงศ์
อย่างพริตตี้เบอร์หนึ่งอย่างสต๊อปเนี่ยพึ่งศัลยกรรมไหม
หนูคิดว่าจริงๆแล้วพริตตี้ไม่ได้คู่กับศัลยกรรมค่ะ
รายได้เป็นล้านจริงหรือเปล่า
คุณสต๊อปเคยมีคนมาจ้างให้ไปทำอะไรด้วยฮะ
ครับ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันซิสเต m มาแบรนด์ซุปไก่สกัด ปาวินวอชลิควิด Black and Dark สวัสดีครับ นี่คือรายการ The High Profile นะครับ เบื้องหลังความสำเร็จครับ ทุกสัปดาห์นะครับ เราจะนำเขาเรียกว่าเบื้องหลังหรือประวัติของบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของแต่ละวงการนะฮะวันนี้นะครับ อยู่กับเราแล้วนะครับ คุณสต๊อปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหต้องบอกว่าน้องสต๊อปนี่ดังมานานแล้ว
เป็นสุดยอดของวงการเรียกว่า
นะครับ
pretty ก็ได้ ถ้าพูดถึง
ถูกต้อง
ใช่
pretty number one นี่คุณสต๊อปใครๆก็บอกสต๊อป
ใช่
ใช่ แม้แต่ในวงการเองก็บอกว่า สต๊อป อันดับหนึ่ง
ทำไมอะฮะทำไมอันนี้คือเดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำไม
เออ
ครับเข้าคำถามแรกเลยครับมีแฟนหรือยัง
นี่คำถามนี้เป็นคำถามสุดท้ายไม่ใช่เหรอคะ
แบบว่าอันนี้สแกนก่อนเลยโสดหรือเปล่า
เอ
ถาม
เออ
อ
แบบเสียมารยาทกันไปเลยครับมีแฟนหรือยังครับมีแฟนหรือยังอ๋อมีแล้วดูแบบขมขื่นเนี่ย
ไม่ ถ้าเราแบบเป็นเซเลบก็กำลังดูกัน
อ
อ๋
อยู่
่าก็มีแต่แบบ
อ
ดูใจกันอยู่
เพื่อนเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เอาถามย้อนไปนิดนึงแล้วกันนะครับว่าก่อนที่จะมาสู่วงการพริตตี้เนี่ยนะครับ จะเป็นพริตตี้เบอร์หนึ่งของเมืองไทยได้นี่จบอะไรมาครับ
ต๊อบเรียนจบปริญญาตรีนะคะคณะมนุษยศาสตร์สื่อสารมวลชนที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วก็ปริญญาโทค่ะคณะนิเทศศาสตร์ธุรกิจที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
ครับ อ่า โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆนะฮะ
พริตตี้ปริญญาโทนี่คือ
เรียนญาโท นะครับแล้วเข้ามายังไงครับในวงการพริตตี้เพราะว่าถ้าดูแล้วนี่ก็เป็นคนชอบเรียนหนังสือแล้วอยู่ดีๆใครชักชวนหรือยังไงฮะ
ไม่ธรรมดา
คือตอนนั้นจะมีรุ่นพี่ของเพื่อนคือเป็นเพื่อนสนิทกันนี่แหละแล้วคือพี่สาวเขาอะค่ะเขาทำอยู่แล้วเราก็ไปเล่นบ้านเขาเขาเลยเอ้ยเห็นเออหน่วยก้านใช้ได้สนใจอยากมาลองทำไหม
หน่วยก้านนี่นักมวยนะครับเห็นหน้าตาจิ้มลิ้มนะครับแล้วชวนมาเป็นพริตตี้
หน้าตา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 
เออหน้าตาหุ่นก็ดูดีสูงโอเคอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เอออวบอวบหน่อยหน่อยๆอะไรอย่างงี้
เอ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
20ค่ะ
อ๋อวัยใสเลยอ๋อและงานแรกที่จับนี่คือ
พริตตี้สนามกอล์ฟ
ที่การแข่งขันกอล์ฟใช่ไหมอ๋อ
ใช่ประมาณนั้นเราก็ไปกวนไหนคะลงทะเบียนตรงนี้นะคะยื่นบัตรนู่นนี่นั่น
อ๋อนี่เขาเป็นโปรกอล์ฟอยู่นี่นานี่
อ่าอ๋อใช่ใช่ใช่
มีผลไหมครับคุณมังมีผลไหมว่าการที่เราไป สนุกสนานในสนามกอล์ฟแล้วถ้ามีพริตตี้น่ารักน่ารักมันมีผล
มีผลถ้าตีแต่ละช็อตนี่ไม่คิดถึงกอล์ฟเลยฮะตอนนี้
อย่างนี้
เมื่อไหร่จะตีให้เสร็จเร็วๆขึ้นคลับเฮาส์
อย่างนี้ก็ตีออกหมดเลยสิคะ
ตีตกน้ำตกท่าหมดเลยนะฮะเมื่อไหร่จะตีให้จบจบขึ้นไปข้างบน
อ่า
อ่
อ๋อ
ใช่
า
ขึ้นไปข้างบนทำอะไรครับ
ทานอาหารเย็น
คลับเฮาส์อ๋อทานอาหารเย็นดินเนอร์
ทานอาหารเย็นปาร์ตี้ต่อรับถ้วยฮะ
อ๋อ
อ่าหลังจากลงทะเบียนแล้วไงต่อเอ่ย
แล้วก็มีตอนกลางวันก็ไปอยู่ตามหลุมต่างๆ อันนี้คือหลุมกอล์ฟนะคะไม่ใช่หลุม
โอ้ โอ้พูดเป็นสับเปลือเลยไปประจำหลุม
เหมือนไปสิงสถิตตามหลุม
ต้อง
ไม่ใช่
กันอ่ะ
เป็นพริต
แต่จริงๆ
เออ
ตี้ตามหลุมก่อน
เขาบอกว่าน้องคนนี้ไปอยู่หลุมนี้นะหลุม18หลุม16อะไรก็ว่ากันไปคือไปอยู่ตามหลุมก็ไปให้กำลังใจเล่นเกม
อ่า อ๋อเป็นแบบนั้นนั่นคืองานแรกของเรา
พริตตี้ตามหลุม
อ่าพริตตี้
งานแรกคือพริตตี้
ดูดีนะ
พริตตี้ตาม
ตามหลุม
พี่ตี้ตามหลุม
หลุม
นี่คือเริ่มจากพริตตี้ตามหลุมก่อน
ไปที่สนามกอล์ฟเออ
ที่สนามกอล์ฟ
จุดประกายเราเลยไหมตอนนั้น
การความฝันแบบฟริ้ง
ฟริ้งเลยเหรอ
เลย <laughs> ว่าแบบ
ว่าฉัน ต้องมีงานต่อไป
ใช่
งานที่2งานที่3งานที่4งานที่5มายังไงฮะ
ก็จากพี่เขาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เพื่อนๆที่ไปทำงานเราเจอกันวันนั้น
ครับ
เราก็มีการแลกเบอร์โทรแล้วพี่เขาเห็นว่าเราก็เป็นเด็กแบบไม่ได้งอแงให้ทำอะไรก็ทำขยันอะไรอย่างเงี้ยเขามีงานอีกเขาก็เรียกเราไปอีกพอเราไปปุ๊บเราก็เริ่มเจอคนมากขึ้นก็เกิด connection มากขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าที่ก็เป็นข่าวกันเยอะมากว่าพริตตี้ต้องคู่กับศัลยกรรมอย่างพริตตี้เบอร์หนึ่งอย่างสต๊อปเนี่ย พึ่งศัลยกรรมไหม
หนูคิดว่าจริงๆแล้วพริตตี้ไม่ได้คู่กับศัลยกรรมค่ะศัลยกรรมคู่กับพริตตี้มากกว่า
ไม่มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเออ
มันไม่ขนาดนั้น ถามว่าผู้หญิงทุกคนนะทุกคนอยากจะสวยอยากจะดูดีจะมีบุคลิกภาพที่ดีดังนั้นเนี่ยต๊อบเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยอยากดูดีต๊อบมองว่าเราควรทำในปริมาณที่พอเหมาะ
อ่า
พอดีให้ตัวเองดูดีอันไหนที่แบบเติมเต็มส่วนบกพร่องทำแล้วเรา happy นั้นก็โอเคแต่ถ้าอะไรที่มันดีอยู่แล้วเราก็อย่าไปยุ่งกับมันก็ปล่อยมันไว้
หมายเลขหนึ่งพริตตี้เบอร์หนึ่งของเมืองไทยคือสต๊อปเนี่ยมันมีที่มามายังไงครับ
แล้วมันมานานแล้วด้วยนะมันไม่ใช่แค่เร็วๆนี้
เออ มันมีใครจัดอันดับอะไรให้ครับ
ตอนนั้นเป็นการจัดอันดับของสื่อมวลชนทั่วๆไปในประเทศไทยเขาก็ทำการแบบสำรวจให้แบบผลโหวตออกมา
ครับ ครับ อ๋อเหมือนกับว่าชอบใครใครมีคะแนนค่วามนิยม popular มากที่สุดในประเทศ
ใช ใช่ ใช่ทั้งในด้านของช่างภาพสื่อมวลชนแล้วก็ผู้จัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อื
แต่ถ้าเป็นมิวนะมิวว่าจากที่การที่มิวเคยเจอสต๊อปใช่ไหมเจอแบบเฮ้ยเป็นคนที่น่ารักมากที่ประกวดตอนนั้นมิสมอเตอร์โชว์
ม
อืม
นั่นแหละเธอดังมากเป็นที่แพร่หลายแบบเฮ้ยเออคนนี้ใครอ่ะน่ารักแล้ววงการพริตตี้ก็จะแบบรู้จักเฮ้ยคนนี้ไงสต๊อปสต๊อปอะไรอย่างงี้
ใสมากใสมาก
วิวัฒนาการทางการแพทย์ก็ก้าวไกลไปมาก
ครับ
ใช่ไหมฮะและเด็กใหม่ๆก็พูดจริงน่ารักเยอะมาก
ค่ะ
แต่สต๊อปก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในการจัดอันดับล่าสุด
ใช่
อ่า
คือต้องมองว่าด้วย คนสวยอย่างเดียวอ่ะอยู่ไม่ในวงการนี้ไม่สามารถอยู่ได้นาน
ใช
ต้องมอ่งว่านอกจากที่เราจะสวยบุคลิกดีแล้วเราคือเราต้องมีความดีแล้วมีความน่ารักอยู่ในตัวเพราะว่าอาชีพนี้ชื่อว่าอาชีพพริตตี้บางคนพอสวยดังขึ้นมาก็เหมือนแบบลืมตัวแบบหยิ่งบ้างเหวี่ยงบ้างวีนบ้างพี่ช่างภาพมาถ่ายรูปก็ไม่ให้ถ่ายบ้างเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตัวต๊อบเองต๊อบจะไม่เคยทำแบบนั้นเลยสักครั้งเดียวไม่ว่าเราแบบจะเหนื่อยจะอะไรแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ทำงานเต็มที่แล้วเราก็เป็นมิตรกับคนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่ได้เคยคิดว่าเราเป็นที่หนึ่งต้องแบบเหนือกว่าเพื่อนหรือเราต้องแบบหยิ่งเลิศเชิดใส่ใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็วางตัวมาในแบบที่ดีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า อ๋อ ครับ
เนี่ยถึงได้เป็นพริตตี้อันดับหนึ่ง
อ๋อ ใช่ครับคำว่าอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันช่วงหน้าดีกว่านะครับว่า น้องสต๊อปเนี่ยนะครับเขาจะแขวนรองเท้าหรือเปล่า
อ่า
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับรายการ The High Profile ครับมีหลักเกณฑ์ในการเลือกหนุ่มๆยังไงครับอะไรเงี้ย
รวยอะไรอย่างเงี้ย
รายได้เป็นล้านจริงหรือเปล่า
คุณสต๊อปเคยมีคนมาจ้างให้ไปทำอะไรด้วยฮะ
ครับ
สนับสนุนโดย Mitsubishi Attrage ผลิตภัณฑ์ซักผ้า Essence บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า กลับเข้ามาสู่รายการ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ ยังอยู่กับคุณสต๊อปฉายาพริตตี้เงินล้าน โอ้โหย
ใช่ครับ โอ้โหเมื่อกี้บอกว่าเราเท้าความว่าได้เบอร์หนึ่งของประเทศได้ยังไงแล้วไปไปมาตอนนี้มีฉายาพริตตี้เงินล้านเนี่ยมันมายังไงรายได้เป็นล้านจริงหรือเปล่า
คือฉายานี้ก็คือมีพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยค่ะเขาก็มาสัมภาษณ์เราเกี่ยวกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถามว่าเอ้ยวงการอาชีพเนี้ยมันรายได้ดีจริงไหมเราบอกว่าจริงเขาถามว่าแล้วเรามีเงินเก็บถึงล้านหรือเปล่าเราก็บอกว่าอ๋อถึงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยืกลายเป็นฉายามาแค่
เออ อ๋อ อ ม
อืม
นั้นเอง
อย่างบอกว่าเก็บได้เป็นล้านเนี่ย
อืม
ครั้งหนึ่งนี่มากที่สุดพริตตี้ได้กี่บาทครับ
20,000
20,000ต่อวัน
อืมก็ถือว่าเยอะเยอะ
อ่า
สำหรับทำพริตตี้
มาก
สำหรับพริตตี้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าไปทำถ่ายอื่นถ่ายโฆษณาก็จะเยอะกว่านั้น
ใช่นั้นก็ใช่ค่ะ
โอ
อื้ ม
ซึ่งอาชีพนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการต่อยอดไปให้เราแบบทำอาชีพอื่นๆได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วอย่างนี้สต๊อปเคยคิดไหมว่าจะ
อืม
ลงจากบัลลังก์มาทำงานอื่นเออ
เออ
คือต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ยต๊อบอะคิดแล้วนะคะแล้วต๊อบก็ได้ประกาศไปแล้วว่าเราอะหยุดทำพริตตี้แล้วนะอะไร
อืม
อ๋อเหรอนี่ประกาศไปแล้วเหรอว่าหยุดทำ
อย่างนี้ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าเราแบบเลิกรับงานเดี๋ยวเราจะไม่มีรายได้คือแค่
ยังไงยังไง
เลิกทำพริตตี้แต่ว่างาน MC พิธีกรถ่ายแบบนู่นนี่นั่นเรารับอยู่
อ๋อคือเป็นพิธีกรได้
ใช
อ่าถ่ายแบบได้เคยเป็นพิธีกรคู่กับผม
่ อื
อือหือ
อ่า
ม
อ่าอ่า
คุณมิวก็เคยเป็นพิธีกรคู่กับเพชรจ้าใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับใช่ฮะ
ใช่แต่ถ้าเกิดงานพริตตี้ไปยืนแบบยืนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอเบรกไว้ก่อนเพราะว่า
ไม่เอาละ
อืม
เรายืนมาเป็น10 ปีแล้วอะเราเบื่อกับการยืนแล้วอะ
อยากทำอย่างอื่นบ้างอ่าใช่
อืม อยากทำอย่างอื่นบ้างใช่
ให้ยืนได้ชั่วโมงละแสนยืนไหมครับ
เอายืนค่ะ
แรงตรงนี้
ง่ายๆเลย
เออจ้างได้ใช่ไหมคะ
เออ
เออ
แล้วจริงๆแล้วสิ่งที่แบบเรา
ค่ะ
plan ว่าเรากิจส่วนตัว
เพราะว่าคือก่อนที่เราจะหยุดเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าเราสามารถมีอะไรมา
อ่า
รองรับเราได้ถึงแม้ว่าอาจรายได้อาจจะไม่ดีเท่ากับการเป็นพริตตี้แต่ต๊อบมีความรู้สึกว่าต๊อบโตแล้วอะคือต๊อบอยากจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของการเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่เด็กเราอยากมีธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง
ใช่ใช่ ครับ
ระหว่างที่ต๊อบทำพริตตี้ต๊อบคิดมาตลอดธุรกิจส่วนตัวทำอะไรดีนะเปิดร้านกาแฟก็ไม่น่า work ขายดอกไม้ก็ไม่น่า work อะไรเงี้ยเราคิดมาเรื่อยๆคิดเป็นไอเดียได้ว่างั้นเราเปิดบริษัท
อ่า
Modeling Organize ดีกว่า
อ๋อ แล้วนี่ทำคนเดียวหรือมีหุ้นส่วน
ทำกับเพื่อนหุ้นส่วนเพื่อนสนิทกัน2คนตอนนี้เปิดบริษัทมาเกือบปีแล้วค่ะชื่อว่าบริษัท OS Model OS Model
หางานประเภทไหนครับ
หางานพริตตี้ถ่ายแบบเดินแบบหมดเลย
ทุกอย่าง
อ๋อ
โฆษณาละคร
เป็นเหมือนโมเดลลิ่งเต็มตัวเลยแล้วทำไมชื่อออสทำไมชื่อออส
โมเดลลิ่งเต็มตัว ออสก็คือ
ชื่อแฟนหรือเปล่าฮะ
มัน no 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 ไม่ใช่ เพื่อนผู้หญิงค่ะก็คือ O เนี่ยย่อมาจากโอโกะเป็นเพื่อนสนิทแล้ว S เนี่ยก็คือ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
สต๊อป เป็น OS
อ๋อ
ค่ะ
ร้านส้มตำไม่ทำแล้ว
อ๋อเจ๊งค่ะ
อ๋อเคยทำร้านส้มตำมาด้วย
เอาไม่รู้เหรอฮะ
เคยเปิดร้านส้มตำแล้วก็ตำเองนะคะปิ้งหมู
ชื่อร้านอะไรฮะชื่อร้านอะไรฮะ
yes ครก
อ๋อ เออเออชื่อก็เก๋ดีนะ
ใช
ไม่แน่เดี๋ยวในวันข้างหน้าอาจจะมีเป็นแบบ
่
yes ครกเวอร์ชัน2อะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าเวอร์ชัน1คือเจ๊งค่ะ
เป็นถึงพริตตี้เงินล้านเป็นพริตตี้เบอร์หนึ่งมีหลักเกณฑ์ในการเลือกหนุ่มๆยังไงครับ
ของต๊อปเนี่ยดูที่ นิสัย
อ่า
ความขยัน
ครับ
ความมั่นคง
อ่าความมั่นคงนี่มันมีหลายอย่างที่จะพิสูจน์นะครับ
เพราะว่า
อ่า
ครับใช่
นะครับใช่ไหมฮะ
อะไรบ้าง
ใช่ไหมครับ
ดูจากอะไรคะความ
ความมั่นคงนี่
เออ
มั่นคง
วัดได้หลายอย่างฮะ
เออ
ใช่
อะไรบ้าง
รถสำคัญไหมครับ
รถไม่สำคัญเลย
ไม่สำคัญเลยเหรอฮะ
ไม่สำคัญสำหรับต๊อปเลยใช่
แลมโบกินี่แบบนี้ไม่สำคัญเลยนะฮะ
คือพูดตรงๆว่าคือถ้ารถอะไรที่มันแพงๆมากเกินไปเรานั่งแล้วเรารู้สึกแบบ ไปไหนคนก็นั่งไปไหนคนก็มองลงรถเขาก็มองคือมันรู้สึกอึดอัดอะมันรู้สึกแบบมันอึดอัดอะค่ะ
อื ม
แต่เราน่าจะชินแล้วไม่ใช่เหรอความที่เป็นจุดสนใจของทุกคนแบบนี้ฮะ
ใช่แต่ตอนไม่อยากให้คนมามองว่าเฮ้ยเราคบผู้ชายเพราะว่าเขาแบบ
เขารวยอะไรเงี้ยอ๋ออย่างนี้แปลว่าไม่สามารถเดินกับผู้ชายที่รักเราจริงแต่ว่าอ้วนมีพุงหัวล้านได้
รวยอะไรอย่างเงี้ย เดินได้
เพราะว่าเราแค่คบเป็นแฟนเหมือนคบเป็นแฟนนะ
ไม่ คบเป็นแฟนเดินได้เพราะว่าต๊อบเป็นคนชอบผู้ชายอ้วน
อ๋
อ้า
ชอบผู้ชายแบบ
อ
ว
ลงพุง
อ๋
อ๋อ
อ๋
อ
แต่ถ้าหัวล้านเราก็จะพาไปแบบเออไปสถาบันเสริมปลูกผมไหมคะอะไรอย่างงี้
อ
ต้องไปสถาบันถลกหนังหัวออกมาก่อน
อ๋อ
อ๋อแสดง
อ่า
อ๋อได้เหรอฮะ
ว่าหน้าตานี่ไม่มีผลเลยเหรอ
ไม่มีผลไม่มีผลคือต๊อบชอบคนที่แบบนิสัย
อ่าอ่าอ่า
แบบแล้วเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
แล้วก็
แต่
อายุ
อบอุ่น
แฟนสต๊อปนี่ตรงข้ามหมดแล้วรอเด็ก
เออ
รอเด็กรวยผอมหมดเลย
รอเด็กรวย
เออนั่นน่ะดิไม่เข้าใจ
นั่นน่ะสินะ
เออ
เอ๊ ยังไง
เอ
ทำผมสับสนทำผมสับสนอยู่เนี่ย
ก็แบบไม่ใช่ ก็แบบที่เราชอบไม่มีเข้ามาเออ
โอ้โห ชอบแก่ๆอ้วนๆหัวล้านเงี้ยฮะ
ไม่ใช่ไม่ต้องไม่ถึงกับแก่แต่ว่าแบบเออมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แบบหุ่นอวบๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ปัจจุบันครบหล่อและรวยมากอยู่นะครับ
ใช่แล้ว
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูดีกว่าว่าไลฟ์สไตล์วันว่างนะครับของ สต๊อป ทำอะไรกันบ้างกับรายการ The High Profile ครับกินข้าวได้100,000
อืมก็มี
รายได้เป็นล้านจริงหรือเปล่า
คุณสต๊อปเคยมีคนมาจ้างให้ไปทำอะไรด้วยฮะ
ครับ
กลับมาเข้าสู่รายการ The High Profile นะคะ แล้วก็ช่วงนี้หลายคนชักอยากรู้แล้วว่า เอ๊ะ ในวันว่างๆของ สต๊อป เนี่ยทำอะไรบ้าง
จริงๆวันว่างของต๊อบก็เรียกว่า ตามภาษาผู้หญิงอะนะเราก็ไป
ยังไงฮะยังไงฮะ
<laughs> ดูสนใจนะคะ
ใช่จะได้ศึกษาไว้
ก็ ไปทำเล็บทำผิวผิวพรรณดูแลตัวเองเข้าคอร์สหรือไม่ก็ไปนวดสปาอะไรแบบนี้
คือทำเล็บพอทำเสร็จมันก็เสร็จนะครับ สมมติพรุ่งนี้ว่างอีกทำอะไรล่ะฮะอย่างงี้
มีอย่างอื่นอีกไงคะเออทำผิว
เราทำผิว
อ่าขับผิวอีกวันหนึ่ง้ว่างก็ไปนวดรู้สึกจะว่างทุกวันนะเอาดู
โอ
<laughs> แหม
เออ
เออ จะไม่หนูทำงานบ้างเลยเหรอคะพี่
เริ่มเป็นเท่าแก่เนี้ยขึ้นแล้วก็จะมี
อ๋ออืม
มีเวลาว่างเยอะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยนะครับต้องออกกำลังกายไหมเป็นพริตตี้นี่ต้อง firm หุ่นหรืออะไรไหมครับ
จริงๆจะบอกว่าตั้งแต่ตอนทำเป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายมากๆแต่ตอนนี้เริ่มจะมาให้ความสนใจกับการออกกำลังกายแล้ว
แล้วปกติวันว่างอยู่บ้านเนี่ยเราเป็นคนที่ต้องแต่งสวยตลอดเนี่ยเราอยู่ในบ้านเราใส่ชุดนอนเราใส่ชุดแบบแบบอยู่สวยไหมอยู่ที่บ้านเราสวยไหมฮะต้องแบบ
แล้ว
เพิงเลยอะ
เพิง
เคยเห็นเคยเห็น
ยังไงเป็นยัง
เคยเห็นยังไง
เออเมื่อไหร่
ไงฮะ
เคยเห็นได้ยังไง
ไม่
เป็นยังไง
เห็นได้ยังไง
เคยเห็นบ้างเวลาแบบไปกับเพื่อนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่จริงๆตอนจะบอกว่าตอนเป็นคนไม่ใช่คนเนี้ยบ
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าฉันต้องสวยเลิศตลอดเวลาเราคือจะเป็นคนแบบสบายๆง่ายๆบางทีถ้าไม่ได้ไปทำงานออกมาข้างนอกก็จะ มัดจุกผูกผมเสื้อยืดกางเกงยีนอย่างงี้
แล้วมีไหมครับแบบว่าวันที่แบบงานมันยุ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากไปพักผ่อนต่างจังหวัดมาก
ไม่เคยอะ
อันนี้คือเห็นงานมาก่อน
งานมาก่อนใช่ค่ะ
รับผิดชอบสูงนะหรือว่าคนที่รับ
อืม
งานแบบไหนที่แบบหมูสุดชอบสุด
ผิดชอบ
เออ portrait
พาเทรด
เพราะว่าเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
ชอบโดนถ่ายรูป
ครับ
ชอบโดนถ่ายรูปไม่ใช่เออเป็นคนชอบโดนถ่ายรูปอะไร
ไม่ชอบถ่ายรูปชอบโดนถ่ายรูป
ชอบโดนถ่ายรูปแบบนี้ต้องมีท่าประจำท่าประจำสต๊อปเป็นยังไงคะ
อย่างเงี้ย ไม่ <laughs> เยอะเย ท่าเยอะค่ะ
อาเช่น pose มีอะไรบ้างถ้า
มีท่าเยอะ
นี่จากมือหนึ่งอันดับหนึ่งนะ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
จะบอกว่าเวลาที่โพส portrait กับโพสบนแบบในงานมอเตอร์โชว์มันจะแตกต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกัน เพราะเวลาเราโพสอยู่บนเวทีเราต้องมีท่าแบบท่านู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ แต่ว่า portrait มันจะเป็นการ
ครับ
feeling เราจะไม่แบบมีท่าโพสประจำเราจะแบบใช้แบบ
อ่า
feeling อารมณ์สายตานู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ แต่ถ้าอยู่บนเวทีอะโอเคแหละเราต้องโพส
ยังไงฮะถ้าเช่นท่าไหนบ้างฮะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
โอเค
สมมติบนเวทีสมมติยืนกับแลมโบกินี่
บนเวทีโอเค สมมติว่านี่เป็นลัมโบกินี
จะอะไรแบบนี้
โอเค กระทิงกระทิงดุกระทิงดุ
เป็นกระทิงก่อน
กระทิงดุกระทิงดุโม
โอเค
ไม่ใช่ มอนั่นมันวัวแล้ว
อ๋อเหรอ
โอ้ยแหมคุณแซวเจ้าของรายการผม
โอเค
เออ
โอเคค่ะ
มันเป็นกระทิงอาโพสอะฮะ
สมมติว่าโพสนะคะก็แบบ
อ่า
จิกจิกนิดนึงไหม
จิกกระทิงเหรอคะ
อ๋อ
เฮ้ย
อะไรประมาณนั้นนู่นนี่นั่นเรียก
แต่งานอันหนึ่งที่เคยได้ยินมาว่าข่าวที่ คุณสต๊อปเคยมีคนมาจ้าง
ครับ
ให้ไปทำอะไรด้วยฮะ
ทำอะไรคะทำอะไรคะ
มีไหมมีไหมเคยได้ยินว่ามีคน
อะไรแปลกๆ
อ๋
เออจ้าง
อะไรอย่าง
อ
ไปทำอะไรแปลกๆจะมี
เงี้ย
approach มาตลอดมีติดต่อมาตลอดมีอะไรบ้างฮะ
มี ค่ะมีตั้งแต่ มาจ้างให้ไปยืนรินไวน์ให้
ลินวาย
รินไวน์
อ๋อเขากินข้าวกันให้คุณสต๊อปไปยืนรินวาย
โอเคค่ะก่อนไปรินไวน์อะไร
แล้วได้ตังค์เท่าไหร่เขาเสนอมา
20,000
20,000
โอ้โห
ยืนรินไวน์แป๊บหนึ่งประมาณแบบชั่วโมง2
โหไปยืนทีฮะ
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ 20,000
แล้วก็
ก็ไม่มีพิษมีภัยนะดูท่าทางแบบใสๆ
เออ
ไม่มีเพราะว่าก็แบบมีหลายคนคือเป็นห้องอาหารอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่มาเอา
ไม
อืม่
อ่ะ
ทำไมถึงไม่เอาเพราะอะไรครับเพราะ
คือเราไม่ใช่เด็กเสิร์ฟอ่ะ
โอ้โห
แล้วเราจะไปยืนรินไวน์
เออ
แต่เด็กเสิร์ฟอะไรได้2
ให้เขาทำไม
ชั่วโมง20,000
มันเหมือนเป็นการแบบดูถูกตัวเองอ่ะ
อ๋อก็คือเราให้เกียรติตัวเราเอง
อ๋อ ใช่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีจ้างแบบไปทานข้าวให้100,000
กินข้าวได้100,000
อืมใช่ค่ะมากินข้าวแล้วเดี๋ยวเอาเงินให้อย่างเงี้ยคือเราก็ไม่อยากรู้จักแล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหนแล้วมันก็บอกว่าเขาก็เริ่มมาดูถูกเราแล้วว่าเอ้ยทำไมแบบเงินซื้อเราได้หรออะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
คือสต๊อปนี่เงินซื้อไม่ได้
อืม
ครับ
อืม
ครับผมแล้วมีอะไรครับมีอะไรแปลกๆไหมฮะ
อืม ก็มีเคยแบบเป็นคนโทรมาบอกว่ารับงาน ไหม
คืออะไรครับ
เออตอนแรกตอนก็ไม่รู้ต้องถามว่าอะไรคะ เขาก็บอกว่าอ๋องานมาค่ะอะไรอย่างเงี้ยตอน แรงก็เลยบอกอ๋อไม่รับอะค่ะ เอออะไรแบบนั้น
จะมีหลายคนชอบแบบมองว่าเฮ้ยพริตตี้แบบส่วนใหญ่รับงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเอ่อพอมีคนรับมันก็แบบกระจายไปทั่ว
ใช อะไรอย่างเงี้ย
จริงหรือเปล่าที่พริตตี้เนี่ยนะครับ จะชอบตากล้อง
ก็มี
พวกตากล้องทั้งหลายเนี่ย
<laughs>
ต้องไปออกทริป
ก็คือ
มีหวังหมด
นะคะต้องไปออกทริปให้หมดนะคะ
คือเหมือนกับว่าตากล้องกับนางแบบก็จะเจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยยิ่งบางคนที่ถ่ายรูปสวยๆก็จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดหรือสนิทสนมกับพริตตี้หรือนางแบบเพราะว่าพอเห็นสวย่ว่าอุ้ยสวยจังเลยนู่นนี่นั่นขอรูปอ่านแลกอีเมลส่งรูปให้หน่อยอะไรอย่างงี้มามันก็จะเป็นการแบบสานต่อ
ใช
เหมือนกับไปขอถ่ายรูปตามงานแล้วโชว์เสร็จบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมส่งรูปมาให้นะ
ส่งรูปให้ไลน์ก็ได้สมัยนี้มีไลน์
ก็เลยได้เบอร์กันงี้
นี่สนใจอยากจะซื้อกล้องแล้วสิ
โอ้ที่บ้านมีเป็นร้อยตัวแล้วฮะ
ไม่ มีเยอะมากมีเยอะมาก confirm
ที่อืออยู่นี่คือคิดอยู่ว่าจะเอาตัวไหนไปถ่ายดี
อ๋อ อ๋อ
ใช่ สุดท้ายเดี๋ยวให้สต๊อปฝากอะไรกับคนที่กำลังชมรายการนิดนึงจ้ะ
ก็ฝากถึงน้องๆรุ่นใหม่นะคะเพราะว่าตัวเองต้องบอกเลยว่าสาวๆหลายๆคนเยอะมากๆอยากจะเข้ามาในวงการอาชีพพริตตี้นะคะซึ่งเราต้องบอกเลยว่าหากว่าเข้ามาแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ทำตัวให้ดีนะคะเพราะว่าหลายๆคนในสังคมก็มองแล้วว่าอาชีพนี้แบบเป็นอาชีพที่ไม่ดีผู้หญิงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยดังนั้นถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้ก้าวเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็อยากจะให้เหมือนว่าลบคำสบประมาทพวกนี้ออกไปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเข้ามาแล้วเนี่ย ในอาชีพนี้มันมีหลากหลายอย่างเลยที่แบบ สามารถจะดึงดูดหรือว่ามายั่วยุกิเลสเราให้ทำไปในสิ่งที่ไม่ดีหรือทำอะไรผิดๆดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรอยากให้คิดให้รอบคอบคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ให้มากๆค่ะ
แล้วทางรายการนะครับก็มี gift set จาก Systema นะครับ ครบเซตเลยให้คุณสต๊อปไปใช้ที่บ้านด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละครับวันนี้นะครับทางรายการของเราต้องขอขอบคุณน้องสต๊อปมากเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับสต๊อป
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ชื่อเสียงที่ใครๆต่างยกย่อง ให้เธอเป็นเบอร์หนึ่งของวงการพริตตี้ที่แม้ว่าจะมีพริตตี้หน้าใหม่เรียงรายเข้ามาอีกกี่รุ่น แต่ชื่อของเธอก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลเพราะเธอได้พิสูจน์แล้วว่าเธอเป็นพริตตี้มืออาชีพตัวจริง และนี่แหละครับคือเบื้องหลังความสำเร็จของสต๊อปณัฐฐาสิริรำไพวงศ์
จะทำอะไรอยากให้คิดให้รอบคอบคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ให้มากๆค่ะ
Monk Production.